สวัสดีกันด้วยนะพบกับผมนะ Ender กา นี่ฮะแล้วก็ วี เอส ดีกว่านะฮะเป็น เป็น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 อันนี้ก็ได้อะ แล้วอ้าวอ้าวอ๋อเป็นการ ทำบล็อกสีครับอ๋อ มันต้องเป็นสีเหลืองขาวเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูเดินทางนี้ก็ได้อะ สายนี้ของกูกันนะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เย้ชนะโอ้โหสุดเจ๋ง อย่ามายุ่งกับกู อย่า มายุ่งกับกู โอ้ สุดยอดเลยฮะ โอ้โห แบดกาย โอ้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  ประทับตา สุดเจ๋ง อ่า อยู่แล้วเรานี่เซียนเกมวางระเบิด เดี๋ยวก่อนมึงไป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 เลยมึงไปเลยถิ่นใครถิ่นใครรู้ซะบ้างถิ่นใคร เดี๋ยวก่อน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 อ่า ทันทันทันเป็นคนเก็บทีหลังก็ดีกว่า เก็บทีหลังเก็บทีหลังจะดีกว่า ฉันเก็บทีหลังจะดีกว่า อย่า อย่า อย่าอย่า อย่า อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า ยี่สิบต่อสิบเจ็ด เคยคุณเคยเล่นเกมวางระเบิดในเน็ตนะฮะ มันจะมีให้แบบ เลือกยึดยึดยึดสีฮะ สุดเจ๋งโอ้โหมึงมึงแย่งโอ้ แป๊บนึง กูอาณาจักรกู เฮ้ยรีรันไม่ทันโอ้โหสุดยอด อะไรวะ ว้ายชนะ โอ้โห นี่แชมป์ โอ้โหแชมป์อืม งอ ปั๊บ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 ประทับตาอ๋อ ทำไมแม่งไม่ให้กูวะ ตันเลย ผมนี่งงเลย ผมนี่อึ้งไปเลยเอ้า หลังแดกหลังได้ก่อน ก็เยอะนะดูดู เก็บแม่งทุกทีทุกเวลาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมาแย่งกูอีก โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งมาเอาสีกูอีก หาสีอื่นมั่งเถิด อย่ามาเอากูเลยอย่ามาเอากูเลย โอ้ เจ๋ง อ้า อ้าวเอา เพชรหนึ่งสอง สามดิสี่ดิ สี่ห้าห้าด้วย เอ้าทำไมไม่ห้าวะ ไม่มา อ๋อเราเล่นผ่านแล้ว เอาขาว ปั๊บ อ๋อให้แย่งกันอ๋อ เดี๋ยวไป จ้าเอ้ยลงไปอ๋ออาจารย์ลงไป เฮ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่ เฮ้ยอื้อหือ ไอสัตว์เดี๋ยวกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอสัตว์อะไร ชนะเหอะ ยอมแพ้เหอะโอ้โหคนมันเทพอือหือคนมันเทพ คนมันเทพ โอ้เทพโพธิอุส สั่งมาเกิด ละหมาดประมาทไม่ได้ ละหมาดละเอ้ยไอ้เหี้ยอ๋อละหมาดไม่ได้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  ละหมาดไม่ได้เลยละหมาดไม่ได้เลย โอ้โห ก็รู้ว่าใครชนะแล้วโอ้ ละหมาดไม่ได้เลย โอ้โห เฮ้ยแต่ตัวมันเท่นะมันเป็น engineer โอ้เจ๋ง ได้ตา ง้ออยู่แล้วมันต้องเป็นเรา มันต้องเป็นเราสิที่เดือดต่อนะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเอาแล้วใครหัวเราะเรา ปั๊บปั๊บปั๊บ แม่ไม่พอใจครับเกิดอาการไม่พอใจนะ อะไรอะไร อะไรเอาอะไรเอาเอ้ยอะไร แป๊บนึงแป๊บนึงอะไรเอ้ยเอ้ย อะไรวะ กูเอานี้ก็ได้กูพึงพอใจในสิ่งที่มี แต่แม่งโยนของอะไรวะ โยนของอะไรวะ กดอะไรวะ กดอะไรโยนของอ่ะ แต่คือตอนนี้เรา อืมอืมหลบไปหลบไป หลบไป หลบไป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 เอา มาเหอะมาเหอะ มาเหอะ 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 ไม่พอใจเหรอไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเหรอ ความเป็นคิงอ่ะยังอยู่ในสายเลือดเว้ย วายวาย ตกน้ำเลย ตกน้ำตกรถตกเรือตกกระเทน้ำตกเครื่องบินตกตู้ตกเตียงตกศอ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 กตกขอให้มดกัดให้ยุงรัดให้โดนพัดลมบาดมือบาดแขนบาดเท้าบาดแขนสิวขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลังลามขึ้นคอ โอ้โห ความเกลียดไม่เข้าใครออกใครครับ ยัดหมัดแล้วยัดหมัดยัดหมัด อืมอ่ะ เรามาดูสกอร์นะฮะโอ้โหเจ็ดสิบ สามสิบเจ็ดโอ้ต้องเป็นเราสิ โอ้ ทำไมให้มันวะ เนี่ยผมไม่เข้าใจเขาสกอร์ไอ เอ็ม พี ซี นี่เท่าไหร่ สักเท่าไหร่ เฮ้ยมาทำไมมาทำไมไม่อายบ้านแน
มาทำไมให้อายบ้านนาเราน่วล
นวลน้อง อับปะหืออะ อะจอ ไปเลยไปเลย มาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องมามาตืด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  เอ๊ะทำไมไม่มาปีหน้า แม่น้องว่าจะ อ้าวตกเลย เดี๋ยวก่อนปั๊มได้ วาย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 อ้าว วายตัวเองโดนตัวเอง เราเล่นผักเอานะฮะเราสายผักครับ แต่ตกน้ำไป อือหือ อะไรอะไรอะไร เป็นควยอะไรเป็นควยอะไรเป็นควยอะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เป็นควยอะไร เป็นควยอะไรเป็นควยอะไร เป็นควยอะไรเป็นควยอะไร เฮ้ย เป็นควยอะไร เป็นควยอะไร เป็นควยอะไรเอา เอาเป็นควยอะไรเป็นควยอะไรเป็นควยอะไร ผักก่อนผักก่อนผักเอาเฮ้ยเอาปะ พระเจ้า เกือบตกน้ำ ปักเอา ตกเลยนี่ตกจริงเลย เป็นควยอะไรเป็นเอา แบบหนึ่งแบบหนึ่งตั้งหลักเออเอาตั้งหลักเอ้ยอือหือเอาเป็นอ่ะ อืมเป็นควยอะไร เป็นควยอะไร โอ้พระโอ้พระเจ้า เฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากอันเนี้ยอันเนี้ยโอ้เสมอเสมอเลย เดี๋ยวนะ โอ้อันเนี้ยอันนี้ยากจริง เอ็ม วี พี สามสกอร์รวด เดี๋ยวก่อน อืมปาโลมาก็ได้ เนี่ย นี่ครับตอนนี้ครับ แล้ว let's go let's go let's go now ครับตอนนี้ครับจ่ายมาแล้วครับตอนนี้หนึ่งอันครับ อย่ามาตีกูครับอย่ามาตีกู ไปแล้วหนึ่งอันเอ้ยอือหืออืมเรามา อือหืออย่ามายุ่งกับกูอย่ามาทะลึ่งกับกู อย่ามาทะลึ่ง ไม่รู้เดี๋ยวมีก็ส่ง ต้องเราต้องเข้าไปหากันบ่อยๆ โอ้เยอะเลยนี่หว่า โอ้โห อืม ไอ้เหี้ยแม่งตีกูอืม เฮ้ยเอ้ยไม่อยู่ ใครจะไปอยู่อ่ะโอ้ แม่งเหลิง สิบห้ากับ แปด มันได้ มันได้ใช้เราไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้ เนี่ย ทรัพย์สินทรัพย์สินทางปัญญา อะไรวะ มึงมึงมึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือมึงอะไรต้องการอะไรจากสังคม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมากไปแล้วจะมากไปแล้ว เดี๋ยวก่อนจะมากไปแล้ว โอ้โห อือหือ ไม่ได้ส่งมาเป็นปีแล้ว โอเค โอ้โหโอ้โหสุดยอด เช็ด ไม่ อย่ามาใกล้กู ไม่ อี แพ้เบย อันนี้ไม่เซียน อันนี้ไม่เซียน ร้องไห้เลย อันนี้แทบร้องไห้ เอ้าให้มันด้วย เย้ใส่หูฟังด้วยสุดเจ๋ง เอ้ยไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่ามาใกล้อย่าอย่าอย่ามาห่วง มีสิทธิ์เอ้ยไอ้เหี้ยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาอย่ามาอย่าอย่า อย่านะอย่า ฮัจญา ฮัจญา อย่าอย่า อย่าอย่า อย่าชีตชีต เดี๋ยวกัน หาวิธีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มาใกล้กู หมดแล้ว <laughs> งอ สิบห้า หก สุดเจ๋ง เฟี้ยวฟ้าว ว่า เฮ้ย ไม่เอาตัวเขียว ชมพู แล้วแล้ว ไม่จริงมันต้องจับบอลแม่ เล่นยากอ่ะอันเนี้ย เนี่ยเล่นยากมาก แต่กูได้ เอ็ม พี เอ็ม ไม่รู้ดิไอ้แค่นี้ โอ้มันได้นี่ แล้วมันจะได้ไหมสักสกอร์เนี่ย งอ งดงาม นี่ครับอันนี้ครับผมก็ คือกูต้อง เอาไงอ่ะอย่างนี้เหรอ เย้สุดเจ๋ง อ๋ออันนี้อันนี้ผมเริ่มเทพแล้ว อ่า ได้ด้วยเจ๋งบ้าล่ะ หมดด่านนะ นะวันนี้เราก็เล่นแค่นี้ครับครับบ๊ายบายครับ
ยังไม่จบนะครับ มีต่อ เหี้ยอะไรวะ กดดิ
เออ เออ ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันเล่นเหี้ยอะไรวะ ไม่ อ๋อโอเคให้เราเริ่มเลย อ๋อได้ได้ได้ อ๋อเราต้องเป็นทหารของนี้อยู่แล้ว อ่ะ อัพอ่ะโอเค โอเค ครับ เดี๋ยวก่อนปั๊บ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 ต้องวิ่งต้องวิ่งเออ เราอย่าเสียเวลาให้มันมาก โอ้ ยอด อะไรวะ โอ้ อ๋อโอเค นั่น นั่นแหละ ไม่รู้ดิ มันทำเหี้ยนะ มันจะไปโปะเรา อืม อ่ะกูชำนาญละอ่ะเอาใหม่ ชำนาญละชำนาญละโอ้โหคนเราต้องมีการ เอ้ยอันนี้แหละอ่าฮาเลย ฮา เลย อ่าจนขำไม่ออกเลย อ่าโอเค แล้วก็ลงไปแล้วอ่า จริงมันทำได้นะ อัพอัพอัพอืมโอเค อ่า ทำงานทำงาน ไม่เสียเวลาตรงเนี้ย อ่ะโอเค เราต้องไปเกาะมันเว้ย โอ้ โอ้นะ โอ้ ค่ะ อืม นะ อ่า โอ้ เฟมอน อ่านถูกปะวะ กุญแจ ถูก
Take my dainty hand as I whisk you back to a time long forgotten, long before the sh- the, the poop hit the fan here. The year was seventeen oh fifty-nine-ish,
นะ
whatever. Self-made billionaire, cat fanatic, and theatrics aficionado Perham Furbottom set out to create the biggest, ritziest, most thrill-inducingest theater ever. And he did. And it was the talk of the town. Trust me, if you weren't there, you were most assuredly square. People were seriously like, what, you weren't there? What are you, a nerd? Opening night was a thing to behold, as Lord Furbottom organized the grandest,
อะไรวะโชกุนยังทำเลยเหรอ
jaw-droppingest show ever seen.
โอ้สุดเจ๋ง
There was explosions and dancing girls, dancing girls who exploded, exotic animals, exotic animals who exploded, incredible feats of magic and wonder with fantastic production values all around.
อ๋อ โชว์เกงใน อุ้ย สงสารกบอ่ะ
Furbottom sat for days on end, marveling at his breathtaking creation and packing handfuls of delicious, buttery popcorn into his mouth.
โอ้โหแจกป๊อป คอร์น รวยรวย
But alas, his illogical contempt for intermissions ultimately caused his demise.
รวย รวย
And during the show, Furbottom passed away, having pooped himself to death on the way to the bathroom.
หวย อะไรเมาเหรอครับ
Legend says he clenched his butt as hard as he could when His little cheeks just gave out.
โอ้โห
Furbottom left nothing behind but his beloved theater, his precious kitties, his hat, and of course his bloated corpse, which was lovingly drifted out to sea and immediately ravaged by sharks.
สนั่น อะไรวะ
And that, children, is the legend of Perham Furbottom, a respectable and apparently delicious a gentleman.
ไปตุนที่อะไรแดก
But the show must go on, right? Right! For thousands of years, Perham's hat passed from head to head, leader to leader, and the theater still operates to this very day.
อ๋อ ผ่านหัวแต่ละ คนมามากมาย อ้าวแล้วทำไมไม่ ผ่านในตะกี้วะ
And what a piece of crap it's become! I bet Perham is rolling over in his sharks right now.
เอา ออก
I mean, everything's poorly run and the whole place stinks like pee and feet.
ออก จากเมืองนี้อ่ะ
And with everyone involved walking a fine line between moodiness and full-blown insanity, it's only a matter of time before something truly horrifying happens. But try to keep a sunny disposition as you sink further into darkness, yeah? Nobody likes a crybaby.
ทำไมวะ ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อภาคหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ย คุณเคยเห็นกลางอากาศหรือไม่ โดดกลางอากาศแบบนี้ สไลด์ โอเคครับ บ๊ายบาย